มา มา มานี่ มาตบมันตรงนี้ ช่วยด้วย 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 ช่วยด้วย
Dreamsa Mister J
เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับผมมิส Mister J หรือว่าดีมซ่ากันนั่นเองนะคะ และในวันนี้นะคะ เราก็อยู่กับเกม Marvel Super War นะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเป็นอเมริกากันนะคะสองตัวเลยเหรอวะ Black Panther กับฮัก สู้ไม่ได้ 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 เดี๋ยวรอให้มันใช้ skill ก่อน รอให้มันใช้ skill ก่อนอู้สองตัว สองตัวไม่กล้าบวกว่ะ ไม่กล้าเข้าไปต่อยอ่ะ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวเราเอา skill ไว้นะมา เอา skill สาม skill สาม skill สามมา skill สามมาเด็ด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 แล้วก็ up ไปดิ แล้วก็ up skill สามไปดิ ดึงไม่ได้ เออไปดิ แล้วก็ดึงมาดิ ดึงมาดิ ดึงมาดิ แล้วก็ อุ้ย
เอาละค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ข่าวใหม่ไข่สองฟองพบกับฉันนะคะเปรมปีดาปาราบองค่ะ และผมอึ่งแบกโองครับค่ะสำหรับข่าวแรกในวันนี้นะคะเกิดเหตุชุลมุนขึ้นที่หน้ากระทรวงเวทมนต์เป็นการตบตีกันของยูทูบเบอร์ดังช่องหนึ่งนะคะที่มีผู้ติดตามอยู่สองคนค่ะพร้อมกับชายหนุ่มร่างโตอีกสองคนค่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบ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  เมื่อกี้เกือบ แต่ว่าเราช่วยเหลือได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่บ้ามา ทำฉันใจหวั่นไหวดิโอ้โห มาเน่มาเน่เข้าไม่ถึงอีก อย่ามั่นให้มันมากนะ อุ้ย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  ดึงมาซิโอ้ยดึงไม่ได้ เออตอนนี้มีแววว่ะมีแววชนะว่ะ ตีปั๊ม อู้อู้ อย่านะคะอย่านะคะอย่าเอาใกล้เอาใกล้อีกนิดนึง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  ดึงมาสิหยุมหัวมาสิเอาสิ ไอ้ยา เฮ้ย เหน็บเหน็บช้าว้า เมื่อกี้ เมื่อกี้น่าจะหลบก่อนโดนพี่ฮักปาหินใส่เลยอุ้ยแล้วตายคนแรกของทีมด้วยเนี่ยเดี๋ยวก่อนเออสไปเดอร์แมน ให้มันได้อย่างนี้ ให้มันได้อย่างนี้ ไป ตบเข้าไปเซตบเข้าไปเซแล้วก็ตีป้อมไปเซ เอาเงินเอาเงิน เข้าใจแล้วจ้ากำลังจะไปจ้ากำลังจะไปนะจ้าอ้าวอ้าวไปไม่ได้นี่หว่าไม่มี ulti ulti ยังไม่มา ulti มาแล้ว ไหนใครอู้อู้เกือบเกือบใครเลือดน้อยใครเลือดน้อยก็มาเซ ปั้มเลนบน มีสองตัวอีกแล้วฮักกับแพนเตอร์ ไปก่อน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 อ้าวมันมาเลนล่างโอ๊ยอีพวกนี้ มาเลนกลางมาเลนกลางพูดผิด อ้าวอ่ะเข้าไปในป้อมเขาเฉย อ้าวเข้าไปในป้อมอีกแล้ว หิวให้จ้าสกอต อย่ามั่นให้มันมากนะสกอต หลบด้วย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 คนตอนนี้กำลังยุ่งเหยิงเลยอ่ะกำลังยุ่งเหยิงเลยอ่ะ กลับบ้านก่อนแพนเตอร์แพนเตอร์มันยั่วเหลือเกินว่ะ มันยั่วเหลือเกินว่ะมัน ยั่วเหลือเกินว่ะมันยั่วเหลือเกินอุ้ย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 สเตน thank you Magneto Magneto โอ้สกอตคือเก่งเด้อ เก่งเด้อสกอตอะ กลับบ้านก่อนเติมเลือดแป๊บแล้ว warp ไปแล้วหนึ่ง warp ไปแล้วไปเอา warp ไม่ได้นี่หว่าอุ้ย อีสองตัวนั้นน่ะมี สกอตกับ สักทีสักทีสักทีดึงหยุมหัวมาหยุมหัวมาเพื่อนเพื่อนเพื่อน เออสักทีเอาอีไออีสไปเดอร์แมนแย่งคิว เฮ้ยอุ้ยอุ้ย แบล็คแพนเตอร์ อยู่ไหนจ๊ะอยู่นี่ หยุมหัวมันดิหยุมไม่ได้ โอ้ยโอ้ย โอ้ย สู้ไม่ได้เนี่ยว่ะสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ เลือดเหลือน้อยเกิน ไปกลับบ้านก่อนไหมกลับบ้านก่อน กลับบ้าน แล้วเจอกันนะคะ วับไปไหมอุ้ยล็อกเก็ตล็อกเก็ตโดนหัก อุ้ยไม่กล้า warp ไปว่ะมันอยู่กัน ตอนนี้แหละจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แหละ หยุมหัวมา หยุมหัวมาแล้วก็ตีแล้วก็ตีแล้วก็แล้วก็กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน เฮ้ยเกือบ หิวก่อนหิวก่อนหิวก่อน ขอฟาร์มได้ไหม ไหนๆเธอจะไม่ฟาร์มแล้วอ่ะขอฉันฟาร์มเถอะนะ เออ ล็อกเก็ตล็อกเก็ตทำลายป้อมไปแล้วนะ มันอยู่ไหนฮะ นางตัวเล็กเม็ดพริกขี้หนูเหรอ เอาป้อมกลางมันยังไม่โดนทำลายนี่หว่า อุ้ยอุ้ยฉันไม่กล้าสู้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 ฉันไม่กล้าฉันไม่กล้าสู้ฉันไม่กล้าสู้ฉันไม่กล้าสู้ฉันไม่กล้า ไอ้เออเอออีแบคทีโต ฮิว เอาป้อมเอาป้อมนี้มันก่อนอุ้ยเดี๋ยวฮัก แมกนิโต้ไปละแมกนิโต้ไปละไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง อุ้ยอุ้ยสเตนอีบ้าสเตน แรงนะ เกมนี้มันแรงนะฮะกลับบ้านก่อน แกเจอเดี๋ยวแกเจอแน่เดี๋ยวก่อน แกเจอฉันแน่ อ้าวมันอยู่ในป้อม นางสเตนเนี่ยมันอยู่คนเดียว มันไม่ได้อยู่คนเดียวนี่หว่ามันอยู่กับสามตัวสวยแล้วไง ไปละค่ะไปละค่ะขอโทษค่ะพี่ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ นี่คือเทคนิคการเอาตัวรอด แล้วก็ไปดิ จะเข้ามา รอดไปได้ยังไงวะเนี่ย เทคนิคการเอาตัวรอดขอเหรียญหน่อยขอเหรียญหน่อย บอกว่าขอเหรียญหน่อย เออ เออเอาเหรียญมา มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว ไอ้ยานมาได้ยังไงเนี่ย แมกนิโต้ มันอยู่นี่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  มามามานี่มาตบมันตรงนี้ จิกหัวมาแล้วก็มาตบมันตรงนี้ ลัด เออแตกสักที มันอยู่ตรงนี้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  ไม่ได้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  ตียักษ์ไหมอะมันไปตียักษ์แล้วมั้งน่ะ ใช่ไหมไม่ใช่ ขอฟาร์มก่อน หนีไหนอะแกก็จะไม่ฟาร์มกันแล้วเนาะ ฉันขอแล้วกัน สักทีหนึ่งครับสักทีหนึ่ง โอ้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  อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวนิดเดียวนั่นน่ะโอ้โหมันหิวให้กันน่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยสไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมนคือตัวแบกเลยนะ ulti ฉันใช้ได้แล้วนี่หว่า <laughs> เอากด เอากดแล้วก็อีสกอต หนังสกอต โดน slow ไปละ ไม่เล่นละพี่ ไม่เล่นละ ขอโทษ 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 โอ้โอ้โอ้ รอดมาได้ยังไง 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 เมื่อกี้คือรอดมาได้ยังไงวะ เอามา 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 ใครฆ่าได้อ่ะ เออ สไปเดอร์แมน เลิศมาก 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 กลับบ้านก่อน กลับบ้านก่อน ทีมมันฆ่าเหรอ ทีมมันได้ยักษ์ โอ้ อันเชิญแล้วไง อันเชิญแล้วไง เอาวิ่งเร็วมาเลย เอาวิ่งเร็วมาเลย สไปเดอร์แมนหนีได้อยู่หรอก มันเร็ว <laughs> เร็วแต่อีพวกนั้นมันก็เร็วเหมือนกัน แบล็คแพนเตอร์กับเดอะฮัก กำลังไปช่วยจ้ะ เลิศ ล็อกเก็ต มานี่ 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 สไปเดอร์แมน เลิศ อุ้ย ไม่มีป้อมแล้ว อุ้ย ไงนะไง อ๋ออ๋อ ล็อกเก็ต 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 ตาย ล็อกเก็ต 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 แมกนิโต้ฆ่าได้ โอเค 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 ฉัน warp ไป ไม่ได้นี่หว่า เลือดมันยังไม่เหลือน้อย เลือดมันยังไม่เหลือน้อย แกเสร็จแน่ เลิศ ไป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 อุ้ยสไปเดอร์แมน อุ้ย warp ไม่ได้นี่หว่า ยัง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 เมื่อกี้กะว่าจะ warp ไปช่วยสไปเดอร์แมนนะ Protect Rocket Raccoon เลิศ โอ้ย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  ช่วยด้วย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  ไปแล้ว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  อีเดอะฮักนี่เมื่อกี้โหดมากอุ้ยฉัน warp ไปนั่นดีกว่าเดี๋ยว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 ขอกลับฐานก่อน กลับฐานแป๊บกลับฐานแป๊บกลับฐานแป๊บล็อกเก็ตนางล็อกเก็ตนางล็อกเก็ตนางล็อกเก็ต ไปหาล็อกเก็ต อ่ะ <laughs> สวยน้องเอ้ย เออ ไปหาตอนเขาปิดจ็อบแล้วเนี่ยนะ ป้อมมันจะแตกแล้ว เสร็จแน่ ตีป้อมเลย เลิศเอ้ยในที่สุดอ๋ออ๋อสลบแบบเหงื่อตอนนี้เหงื่อไหลไข่ย้อยมาก เลิศ เสร็จชนะ หิวข้าวแล้วด้วย เสียงดังหมดเลยในแคสเกมนี้ชาวบ้านเขารู้ไปตั้งสี่ห้าแปดหลังแล้วโอ้ยคะแนนคือแบบอืม อือหือ ไหนไหนไหนขอดู damage หน่อยดิ เออกดไลค์หน่อยกดไลค์ให้ทุกคนเลยกดไลค์ให้ทุกคนเลยกดไลค์ให้ทุกคนเลย เออ โอ้ย damage ก็คือโอเคไม่ต้องไม่ต้องพูดถึง damage กันแล้วกันเนาะโอเค พูดถึงเออเราช่วยเหลือได้เยอะช่วยเหลือตั้งสิบเจ็ดนะเรา kill ได้ตั้งสี่นะแล้วเราก็ตายไปแค่สามสำหรับวันนี้นะคะยังไงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะอยากให้เล่นตัวละครไหนนะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์กันใต้คลิปกันด้วยนะจะได้มาเล่นตัวละครกันนะคะถ้ามีตัวไหนสนใจก็จะเล่นให้ดูเนาะสำหรับคลิปนี้ไปละ สวัสดีครับโอ้ยเหนื่อยมากเหนื่อยมากเหนื่อยมากหิวข้าวแล้วด้วยไปละไปละบ๊ายบาย